ยังเบิดบ่นี่ ยังจะคนบ่ ลงมาอยู่บ่ล่ะ ผู้ว่าสิบวชแหมลงมาอยู่บ่นี่ยังอยู่บ่นี่ โอ้ยังหนึ่ง ยังสอง <laughs> เอาผมแม่น แม่นมาได้จักมื้อแล้วสามมื้อแล้วบ่ เออ ยังมื้อเช้าไปย่างจกบาตรนำเขาบ่ล่ะ เออไปย่างจกบาตรนำเขาซุมื้อนี้ลงมาเฮ็ดอันนี้นี่นำเขา มีมี เวียกงานอิหยังแหน่ก็ก็แก๊กๆไปนำพ่อนายก็เฮ็ดไปนำเขาแหน่ อย่าว่าเด้ ผมบ่มักเฮ็ดเวียกปานใดนั่น <laughs> โอ้ยมันก็มาบวชนอนกินซื่อๆตัวซั่น เออเมื่อวานนี่เดี๋ยวนั่นจื่อบ่ได้เป็นไผบุ บอกว่ามีหยังก็ไปเฮ็ดนำเขาเจ้าเด้อ ผมบ่มักเฮ็ดเวียกเด้ครับว่าซั่น บ่แม่นสิได้คืนเมือบ่มันเป็นแนวนั้น <laughs> ตั้งแต่แค่นี้แต่แค่บ่ทันรู้จักกันอยู่ก็ออกลายแบบนี้แล้วนะ เออซื่อว่าบวชไปแล้วมันก็สิบ่นอนให้หมู่หาให้กินซื่อๆนี่บ่ ปรับความคิดใหม่ไปเฮ็ดใหม่เด้อมันบ่แม่นของหนักดอก เดี๋ยวจักมื้อสองมื้อสามมื้อนึงก็ยังว่าผมบ่มักเฮ็ดเวียกอยู่ <coughs> ปรับความคิดใหม่เฮ็ดแหน่จักหน่อยแหน่ ขนาดบ่ได้ลึงเด้นี่ เนาะ อันพวกนี้อยากบวชสิตายบ่ให้บวชนี่เห็นบ่มันเฮ็ดเวียกดี <laughs> ตาจุกกับอันบักบ๊อบบี้นี่นะ <laughs> เออพวกนี้โอ้ย เพราะว่า เดี๋ยวเฮ็ด วัดแล้วก่อนซั่นหุ้ยว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวกูเอาจักห้าร้อยองค์มึงเป็นผู้ที่ห้าร้อยซะว่าซั่นหุ้ยว่าซั่น <laughs> จังซั่นแหล้วมันเฮ็ดเวียกดีเด้ซั่น มันก็ส่ำบวชนั่นแหละ ให้มันสร้างสาธารณกุศลสาธารณประโยชน์เต็มที่ พวกนี้เข้ามาคราวเดียวเท่านั้นแหละถ้ามีคนขยัน บวชเข้ามาปุ๊บขยันเดินจงกรมทำสมาธิ บอกเฮ็ดหยังเฮ็ดอันนั้นเด้พวกนี้ เอามึงไปท่องอันนี้มึงจำอันนี้เด้อนี่ ได้เร็วได้คราวเดียวเพราะคนขยัน ขยันทั้งการงานทางโลกก็ขยันการงานทางธรรมเหมือนกัน จังซี่บ่โดนดอก ให้เขาสั่งสม เรียกว่าสาธารณกุศลประโยชน์ของเขาตัวนี้สิหนุนอย่างดีเด้อ เรียกว่า ออกไปในทางเมตตาพรหมวิหารสี่อันเป็นสาธารณกุศลเอาของนอกหนุนของใน ของนอกเฮาสร้างเจดีย์วิหารลานธรรมปลูกต้นไม้เบิดทุกอย่างเลยเหลือเอิ้นว่าของนอกน้อมสู่ของในดันเข้าสู่จิตใจ นะตอนที่เขาทำงานอยู่นั่นเขาก็ย่อมพบปะผู้คนทั้งหลาย เออคนขี้คร้านคนเอาเปรียบคนเว้าแบบนั้นคนเว้าแบบนี้ เขาก็สิน้อมเข้ามาหาตัวเขาเองคนพวกนี้ เออแล้วเขาบ่แพงแฮง เออเขาบ่แพงแฮงเขาเขาเฮ็ดสุดใจสุดใจสุดใจของเขา นั่นแหละเวลาถิ่มมันก็ถิ่มสุดใจเหมือนกันหมดใจเหมือนกัน จังซั่น บ่แม่นว่าบ่มีผลเด้มีผล กับพวกนั้น <coughs> หลายๆ หลายๆหม่องหลายๆวัด มันสิอยู่ผู้เดียวสองก็สร้างพากันฝึกหัดตัวเองพากันทำวัดนี่เลย เลือกคัดสรรเอาบทสวดที่มันเป็นบท ที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมนั่นแหละธรรมจักรมั่งอทิตะมั่งอนัตตลกนสูตรมั่ง มงคลสูตรมั่ง บทญาณีบทกรณีมื้อนี่แหละบทวิรูปักเขพวกนี้บทมหาธารณปริตบท อย่างที่พาเฮ็ดนั่นแหละ กับวัดใดก็ช่างหรือบ้านใดเรือนใดก็ช่าง ถ้าขยันสวดในมงคลสูตร บทอเสวนา บทมหาธารณปริตแล้วก็สารการวิชาสูตรเด้อ เรียกว่าการ เจริญซึ่งโภคทรัพย์หรือพอกพูนด้วยโภคทรัพย์บ่ว่าวัดบ่ว่าบ้านหรือบุคคลก็ช่าง บุคคลนั้นย่อมมีความเจริญซึ่งโภคทรัพย์ เออเงินทองบ่ขาดมือ สองสัตว์เลี้ยงบ่โทมนัสขัดใจของปลูก ของปลูกของฝังพวกการเกษตรต่างๆนั่นน่ะ บ่ค่อยมีแมงบ่ค่อยมี มดแมลงหรือหนอนหยังมาหรือเพลี้ยบ่ลง ลงก็บ่เป็นหยังได้กินคือเก่า นั่นแหละจังว่าสวดพวกที่นี่เป็นเครื่องประจำบ้านประจำวัดเจ้าของแน่ บุคคลผู้ใดนี่ที่ว่าเจริญแล้วซึ่ง ธารณปริตตลอดทั้งสราการวิชาสูตร และก็หรือวัดใด สถานที่ใด ตะกี้เพิ่นบ่ได้ใช้ชื่อว่าวัดแบบนี้ สถานที่ใดมีการเจริญ นั่นแหละ อย่างละมหาธารณปริตและสราการวิชาสูตรนั่นแหละ ต้นอ้อยต้นฝ้ายนี่สัตว์เลี้ยง ช้างม้าวัวควาย หมู่ข้าทาสบริวารทั้งหลาย ไม่เป็นที่โทมนัสขัดใจ จากบ่ โทมนัสขัดใจคือบ่ขัดบ่เคืองบ่เสียใจ บ่ ขัดเคืองกับผู้เป็นผู้นำหรือเจ้านายหัวหน้า ว่าไป สัตว์เลี้ยงต่างๆ ก็ <coughs> อยู่ บอกนอนสอนง่ายหูบ่ค่อยเป็นโรคนำ แหละ ถ้าการสวดแล้ว บ่ค่อยแล้ง แล้วก็บ่แล้ง อีกอย่างหนึ่งแม้นว่าในส- สถานที่นั้นๆบัดนี้ หมายถึงว่าเขาอาจจะ ขัดสนด้านพืชพันธุ์ธัญญาหารและอาหาร หรือน้ำจังซี่ แต่ว่าบ้านนั้นเรือนนั้นสถานที่นั้นๆบ่ บ่แห้งบ่แล้งในใน สมมุติว่าหมู่บ้านนั้นสมมุติว่าบ้านนั้นเกิดแห้งแห้งแล้งเอาเอาง่ายๆเออแต่ว่าเรือนหลังนั้น ที่เขา สวดเสวนาอยู่นี่แล้วก็มหาธารณปริตแล้วก็สารการวิชาสูตรอยู่เป็นเนืองนิดพวกนี้น่ะ มีอยู่มีกินตลอด แม้นผู้อื่นบ่มีแต่เฮือนหลังนี้มีนี่เว้าย่นย่อเปรียบเทียบเข้ามาคักเลยเด้นี่ แต่ว่าเฮือนหลังนี้มี เออผู้อื่นหาบ่ได้เฮือนหลังนี้หาได้ บุคคลผู้นี้หาได้บัดนี้เอาเฉพาะตนก็เลย เออบ่ว่าสิเดินทางไปทำการทำงานหรือหยังก็แล้วแต่ ผู้อื่นหานั่น ผู้อื่นหากับเจ้าของหาสมมุติว่าไปนำกันหาคนคนผู้นี้หาได้ พวกอื่นบ่ค่อยได้ คนผู้นี้เก็บเป็น รักษาทรัพย์ได้ เป็นลักษณะนั้น สถานที่ใดวัดใดก็ถ้ามีการสวดมนต์ทำวัด เช้าเย็น นะ มันก็สิค่อยๆเจริญรุ่งเรืองขึ้นเองดอก คนก็สิค่อยๆเข้าวัดเอง เพราะว่าการสวดมนต์โดยภาคภาษาเฮาว่าสวดมนต์สวดมนต์คือการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าเด้ เป็นการแสดงธรรมพระพุทธเจ้าเป็นกระบอกเสียงของพระพุทธเจ้า คือจั่งเฮาสวดบท มงคลสูตรหรืออเสวนา พระพุทธเจ้าแสดงธรรม บ่แม่นว่าสวดมนต์เพื่อเอาขลังเพื่อเอาอันใดอันหนึ่งบ่แม่นแบบนั้น เป็นการแสดงธรรม และบทที่หมู่เทพเทวดาทั้งหลายเขามักก็คือบทอเสวนานี่แหละบทหนึ่ง โดยส่วนมาก บ่ได้จำเพาะเจาะจงลงแต่ว่าโดยส่วนมาก อย่างว่าล่ะ เกิดการถกเถียงกันมาน่ะสิบสองปี เออหมู่เทวดาทั้งหลาย ตีสี่ ทำความรู้เรื่องยังเชตวันหมายถึงสว่างจ้าลงมามาถาม สิ่งใดเป็นมงคลสูงสุด โลกทั้งหลายถกเถียงกันมานานแล้วพุทธเจ้าก็เลยแสดงอาเสวนานั่นเอง นั่นแหละ หรือ สมัยตะกี้มีการ นิมนต์พระไป เป็นมงคลในสถานที่นั้นในการขึ้นบ้านใหม่บ่บอกภาษาเฮาง่ายๆเลี้ยงพระนำบ้าน เลี้ยงพระนำบ้านมี ที่ว่านิมนต์ไปฉันบ้านผมมั่งนิมนต์ไปฉันนั่นมั่งนี่มั่งนะ เออว่า สมัยสมัยสิว่าสวดมนต์ ตะกี้คือพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเด้ บ่ได้สวดหลายปานนี้ บ่ได้แสดงหลายปานนี้แสดง หลังละบทหรือว่าเศร้าละบทนั่นแหละแต่พวกเฮานี่นี่ว่าสวดมนต์และสวดหลายๆและนิยมในสมัยนั้นเพิ่นแสดงธรรมก็คือมงคลสูตร คืออาเสวนาจะพารานังปัณฑิตานันจะเสวนานั่นเอง เพิ่นก็สิเว้าว่าอย่าไปคบคนพาลเด้อ เออเพราะว่าคนพาลทั้งหลายแหละเดี๋ยวเราจะชักจูงชักชวนพวกเจ้าไปเล่นการพนันมั่งไปดื่มสุราเมรัยมั่ง ไปกระทำในสิ่งผิดไปลักหรือนินทาคน จังซี่นี่เรียกว่าคนพาลนั่นเอง เพิ่นแสดงเพิ่นจึงมีนิทานธรรมบทประกอบเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อไปเด้ แต่ว่าพวกเฮานี่ เลยเคยเลยเป็นว่าสวดเอาแต่หัวใจ เอาเฉพาะเลยนะปันทิตานันจะเสวนานี่ให้ครบเฉพาะบัณฑิตบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายจงบ่หวงความรู้บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายจงมีความปรารถนาดีต่อหมู่มหาชนทั้งหลายแล้วเพิ่นก็สิยกตัวอย่างใน ธรรมบทไปเรื่อยๆ เขาเจ้าสิสวดบทเดียวถ้าจะว่าสวดหมายถึงพุทธเจ้าแสดงบทเดียวจังซี่นะ ลักษณะนั้น แต่ว่าพวกเฮาถ้าผู้ใดอยากสวดก็ หรือหม่องใด ว่าสิสวด ขึ้นบ้านใหม่บอก ว่าหาตาบ้านใหม่ก็ได้ดอกที่ว่าเขาเจ้าเลี้ยงพระเป็นประจำ จังซี่เพิ่นสิไปแสดงธรรมเด้อบ่แม่นสวดมนต์คือเฮาเฮานี่เอิ้นว่าสวดมนต์เอ่อ เครื่องกับกับใจมนะแปลว่าใจคือมนต์เฮาเลยเอิ้นมนต์ เออ สวดเครื่องสอนใจ เครื่องเครื่อง เตือนสติเตือนใจตนเอง สวดมนต์นั่นนะ บทมงคลสูตรเด้อมหาธารณปริตสราการวิชาสูตรเนี่ย แต่ที่เลี้ยงบ้านเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่หรือหรือหรือ ทำบุญขึ้น ขึ้นเฮือนก็แล้วแต่บ่แม่นบ้านใหม่ก็สร้าง ก็นิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้าไปฉัน อยู่ที่บ้านก็น่าจังซี่ก็ให้ แล้วหมู่พระสงฆ์ถ้าเข้าใจดีแล้วก็สวดนี่บ่ต้องไปสวดหลายดอก เพราะตาเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนา เออมันก็เกลื่อนคนกันมาเองโดยเทวดาที่เป็นญาติเฮาเองมั่งหรือภูมิเทวดารุกขเทวดา ต่างๆก็สิร่วมตัวกันเข้ามาเอง เออ แล้วก็บท มหาธารณปริตนี่พุทธนังชีวิตสานะสกาเกนะกิอันตรายโยกาตุงทาเมโหตุแล้วก็สราการวิชาสูตรนั่นแหละย่อมเป็นไป ภูมิเทวดารุกขเทวดาอยู่หั่นก็สิมีหลายๆอย่างที่พวกเฮาบ่รู้บ่เข้าใจ สราการวิชาสูตรนี่ก็คือบ่อึดอยู่อึดกินก็แล้วกัน เออแม้ในชุมชนนั้นบ้านเมืองนั้นสิอดอยากแห้งแล้งแต่ว่าเฮือนหลังนั้นคนผู้นั้นบ่อดอยาก ย่อมเจริญด้วยโภคทรัพย์อาหารหรืออยู่อาศัยหรือหาเงินก็ได้แต่จังซี่ล่ะ นะ ตามที่เฮาไปป่าไปตามป่า อาเสวะบทที่เฮาสวดเป็นประจำอยู่ในป่าอยู่แล้วนะ คือคือเป็นประจำทุกมื้อ พวกอันหมู่ภิกษุสงฆ์เฮาจื้อไว้เด้อบทกรณีบทวิรูปักเขบทมหาธารณปริตบทสรการวิชาสูตร นะ อันบางอย่างก็เลยสวดเฉพาะการดอกอย่างเช่นว่า ฉัตทันตปริต คือเฮาย่างจากสกลนี่ เฮาจะไปถ้ำดอกคำ เฮาก็ก้มย่างไปเฮาก็เพ่งในอารมณ์เดียวเลยหมายถึงสวดเป็นอารมณ์เดียวเลยบ่ เออ ก็วานบ่ได้โดนบ่ได้นานดอก แต่ว่ามันไปสอดถ้ำดอกคำได้จังใดนะก็เลยเป็นที่อัศจรรย์เลยเว้าให้ฟังซื่อๆเป็นที่อัศจรรย์ว่ามันเป็นไปได้จังใด ก็คือย่างไปนำทางธรรมดานี่แหละ คือย่างปุ่นย่างพี่ลอดปุ่นลอดพี่ไปธรรมดาแต่ว่าปุดไปไปเงยหน้าขึ้นเทื่อนึงแล้วปึ๊บมันฮอดล่ะ จังซี่ก็มี เว้าให้ฟัง อันนี้เป็นเฉพาะอ่าน อ่า เรียกว่าฉัตทันตปริตอันนั้น อ่านว่าเอาแต่บทที่สวดประจำเด้อกรณี วิรูปักเข มหาธารณปริต สรการวิชาพวกนี้ บ่อดอยากดอก บ่อึดดอกมันแม่นสิอยู่ผู้เดียวกลางดงกลางป่าห่างคนเป็นร้อยโลนั่นก็ซ่าง มันถึงมีชาวบ้านมาใส่บาตรให้มันมี จังซั่น นั่นแหละ แต่อีกอย่างนึงเวลา เวลาเฮาขึ้นบทอันพุทธานังชีวิตสะนัสกาเกนกิปึ๊บขึ้นมาโลดเห็นเลยเด้อันนี้เห็นกับตาเป่าๆเฮานี่แหละ บางพวกก็ยืนในที่อันสมควรอยู่ข้างๆเฮาพนมมือบางพวกก็นั่งเขานั่งยองๆนั่งยองๆบางพวกก็ยืนบางพวกก็นั่งยองๆเออบ่แม่นนั่งพับเพียบแบบนี้ นั่งยองๆไหม นั่งยองๆพนมมือไหมเต็มอยู่ อันนี้เว้าให้ฟังตามที่เป็นที่เห็น พวกลุกขะเทวดาพุ่มเทวดานี่ อยู่ข้างกกไม้ลงเบิด นายถึงวิมานเขาไปแปะอยู่หั่น เพิ่นประเพิ่นเพิ่นเปรียบเทียบให้ฟังซื่อว่ามันอยู่ในกกไม้บ่ได้อยู่ในกกไม้เด้ เออ มันเป็นแบบนั้น เอาตัวนั้นเป็นนิมิตหมายเครื่องหมายซื่อเอางาไม้กกไม้นั่นซื่อเด้บ้านเขาก็ดี นั่นแหละ จื่อไว้เด้อสี่บทเด้อเด้อพวกนั้นเด้อหมู่สิไปถูดงถูปาน <laughs> เออพวกนั้นถ้าถ้าไปทุไปจาริกะ ธุดงค์พวกไปจาริกคือเที่ยวไปตามป่า เพื่อเป็นการข่มกิเลสตัณหาแห่งตนเด้อเอิ้นว่าจาริกะธุดงค์ เด้อ พวกนี้พวกถูดงถูป่าไปหากินข้าวป่าซื่อๆดอกพวกนั้น <laughs> บทกรณีให้คล่องปากขึ้นใจ นะ แท่งตลอดเลยอย่างดีคือคือรู้ความหมายอย่างแจ่มแจ้งอย่างดี นะ บทกรณีบทวิรูปักเข นี่เป็นการผูกมิตรกับหมู่สัตว์ตระกูลงู ตระกูลงู มันว่าแม้แต่ตระกูลงูยังเหลือที่ขี่เชฟแม่งอดอิหยังต่างๆพวกหนูพวก แมงมุมสัตว์พิษอย่างต่างๆเนี่ย เฮาทำการผูกมิตรไปแล้วบอกไปแล้วว่าบอกหัวหน้าใหญ่มันไปแล้วนั่นน่ะพวกน้อยๆมันก็บ่กล้าจังซี่นะ นั่นแหละอันนึงบ่แม่นไล่บ่แม่นคมแต่ว่าเป็นการผูกมิตรผูกสัมพันธ์กัน เมตตากัน เออมหาธารณปริต นั่นแหละสวดเป็นประจำโลดมหาธารณปริตนั่นบ่อึดคนใส่บาตรให้ดอกมันสิอยู่ป่าผู้เดียวสองร้อยกิโลพุ่นมันหังมีดอกชาวบ้านแถวนั้นแหละใส่ให้กิน แต่ที่สำคัญก็ต้องทรงฌานเจริญฌานเด้ล่ะอันนึง นะ บ่แม่นเพื่อสิไปหาจากใดนั่นใดนี่ดอกเพื่อถ้าเฮาไป เอ่อคมถ้าถ้าเฮาไปฝึกหัดปฏิบัติเพื่อสิลดละกิเลสเฮาเองหรือสิสังเกตจิตตัวเอง เอ่อหวังมรรคผลพระนิพพานอย่างเดียวนั่นน่ะเออ มีเป็นประจำแนวมันนั้น ชีบทเด้ออย่าลืมบทกรณีบทวิรูปเขมหาธารณปริตและสรการวิชาสูตรตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมาให้มันบ่มีหม่องใดเผยแพร่เด้มีแต่เฮาหนึ่งเด้อันสรการวิชาสูตรนั่นน่ะ อืมบ่มีเด้มันเกิดจากหม่องนี้ล่ะ ฮู้มานานแล้วพร้อมอันนี้ นั่นแหละหาเบิ่งโลดถ้าว่ามันมีมีแต่ของเฮาเราเอาลงไว้ให้ ลงไว้ใน ในเน็ตในหยังล่ะบ่จักหยังเอิ้นหยังนะ Google Google หยังก็ ลงไว้ อันนี้พวก มันเป็นความ รู้ทางทางใน แต่ที่เพิ่มเติมต้นอ้อย หรือเลือกสวนไร่นา คาถาโบราณมาซับใช้พวกนั้นเขาบอกให้ฟัง พวกอัตภาพที่สองเขาบอกให้ฟัง เขาใส่มาก่อน เขาเว้าเรื่องอดีตเนี่ยฟังก็เลยเออมันก็แม่นของเขานั่นแหละนะ ว่าพวกเฮานั่นให้มันได้ของปากขึ้นใจ ของปากนึกเมื่อไหร่เอาเป็นเครื่องอยู่ได้ทั้งนั้นแหละ นะ แล้วก็ ตัวที่ คลุ่มจริงๆเลยหมายถึงความเคารพนอบน้อมพุทธเจ้าเด้อนมัตถุพุทธานัง ตัวนี้สิเป็นหัวหน้าใหญ่หมู่สำหรับเฮาใส่ เออนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิญาณโมวิมุตตนังนโมวิมุตติยา เนี่ยตัวนี้คลุ่มทั้งเบิดไว้แล้วจะว่าไป คำว่าคลุ่มหมายถึงเฮานึกถึง พระพุทธเจ้าทุกองค์นึกถึงโพธิญาณนึกถึง พระนิพพานหมายถึงความหลุดพ้นแล้วก็นึกถึงพระผู้หลุดพ้นไปแล้วหมายถึงพระอรหันต์ นี่ทั้งเบิดนี่รวบทั้งเบิดเลยมีเท่าใดล่ะ มีเท่าใดเฮาก็เคารพนอบน้อมเท่านั้นแหละ นั่นแหละถึงว่าตัวนี้เฮาใส่ประจำ อย่างสั้น หรือว่าพวกสิขึ้นบ้านใหม่จังซี่หมู่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเราได้ก็ลองเปลี่ยนแปลงนะใหม่เบิ่งเด้อ คำว่าเปลี่ยนแปลงแนวใหม่ที่จริงบ่แม่นแนวใหม่เป็นของเก่าเป็นของที่ใช้มาแต่สมัยพุทธเจ้าแสดงธรรม หรือพระสารีบุตรแสดงธรรมพระกัจจายนะแสดงธรรมพระอานนท์แสดงธรรมเด้ ที่ว่าบทต่างๆสิเป็นบทญาณีก็ช่างเพิ่นแสดงธรรม บทกรณีก็เพิ่นแสดงธรรม บทวิรูปักเขเพิ่นแสดงธรรม เด้อพวกเฮาเลยเอิ้นว่าสวดมนต์ลองย้อนทวนขึ้นไปหาของเก่าเบิ่ง แต่ว่ามันสิเป็นของใหม่ซุมื้อนี้โอ้บ่เคยหูยินบ่แม่นดอกบ่รู้จัก สิว่าจั่งซี้เด้บ่จัก เอออยู่วัดนั้นวัดนี้หลวงพ่อนั้นพ่อนี้คือบ่พาเฮ็ดก็ว่าเด้ เป็นจั่งซั้นนี่คือเฮาบ่เข้าใจเพราะมัน มันขาดความเข้าใจความศึกษาและความรู้จริงก็ขาดหลาย ความรู้จริงเฮาบ่ คือคือย้อนขึ้นหลังฟังเอาเบิ่งเอา ความรู้จริงว่าพุทธเจ้าเพิ่นไปสันเข้าเพิ่นว่าแม้กระทั่งงานแต่งงานเพิ่นก็ยังไปแหม เออ บ่ได้ไปทั่วไปเด้มันมีในบันทึกอยู่แล้วเพิ่นไปแต่งงานพระนันทะเด้ จักว่าเพิ่นไปแต่งงานนันทะนั่นน่ะเออนิมนต์พระพุทธเจ้าไปสันเข้าเพิ่นอยากอ้างเมีย เออหมายถึงพระนันทะนันทะนั่นน่ะ เออ เพิ่นก็เทศนาไปธรรมดาเพิ่นนั่นแหละเดี๋ยวพวกเฮาสิเอิ้นเอิ้นว่าหยังล่ะ สิว่าเจริญพุทธมนต์หรือหยังก็ว่าไปแต่ที่จริงก็คือเพิ่นเทศนา เออเทศแล้วแล้วเพิ่นก็บอกนันทะเธอเสียกบวชไหมว่าซั่นอยากพระเจ้าข้าพระสานั่นหลงปากไปนำเพิ่นนี่บ่ล่ะ ถือบาตรย่างนำก้นไปจนว่าเข้าวัดจนบวชบ่ล่ะ นั่นแหละอย่าว่าเด้อเพิ่นบ่ไปไปอยู่ แต่ว่าเพิ่นไปนั่นมีมีแนวใด <laughs> คือเอาคนมาบวช ไปแนวนั้น กับพระนันทะกับกับนางอันปะทะชนบทกัลยาณีผู้เป็นเมียก็เลย บวชแล้วบ่ได้ฝึกหัดศึกษาอีหยังดอกคิดฮอดแต่เมียนั่นแหละเพิ่นเลยพาไปเบิ่งนางฟ้านั่น บัดเอานางฟ้ามาเปรียบเทียบกับเมียไปในโลกนี้แล้วอันนึงคือลิงอีสีดากดาน นะ อันบัดนางฟ้ามันก็งามตัวมัน คนละเรื่องกันเลยว่าอยากได้บ่นางฟ้าเดี๋ยวเฮา สิรับรองให้ว่าสิเอาให้อุ้ยก็อยากได้แล้วซั่นถ้าอยากได้เฮ็ดแบบนี้เด้อเออเดินจงกรมแบบนี้นี่นี่นี่เด้อเกสาโลมานะคาทันตาตะโจเด้อไล่ไป ภาวนาไปภาวนาไปบรรลุธรรมไผสิเอาบัดนี้เนาะ นางฟ้าก็ยังเป็นของเน่า ขนาดนั้นแหละภาษาหยังกับคนเน่าๆอยู่ในดิน พวก หมู่เณรนั่นน่ะ เดี๋ยว บทกรณีพากันได้หรือยัง บทวิรูปเขได้หรือยังสลาการวิชาสูตรมหาธารณปริตมื้อนี้นมัตถุมันต้องได้ล่ะบอกได้ได้มึง บักอ้วน มึงนอนหาแมงบ่มึง <laughs> หลับปุ๊บ <laughs> จังซั่นล่ะธรรมดาเด็กน้อย อืม จังซั่นแหละ ฝึกได้อยู่ดอกมันจังสิ ฝึกได้อยู่ นั่นแล้วถ้าถ้ามาไว้ทั้งถ้าไว้จังซั่นมันเล่นกับมันบ่สนใจถ้ามาไว้นำเฮามันนั่งเหงางกเหงางากจังซี่นะ หยอกกันนี่แต่ไปอยู่แต่เพิ่น <laughs> มาตรงนี้นี่มาหยอกกับฝ่ามือนี่เนาะ แล้วนำไปพิจารณาเอาเอง ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์กับเจ้าของเองแหละ บ่ว่าสิเป็นบทใดที่ว่ามาหรือ ที่บอกแนะแนวทางหรือแสดงความเห็นให้ฟังมื้อนี้ พวกนี้พวกเณรน่ะให้มันได้เด้อ ไล่เขาออกป่าเบิดนั่นแหละ <laughs> เอาพอละ
ยะถาวาริวะหาปู